โอ้โห รอบคอบมาค่ะอองลีค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ลากเสียงแล้วดึงม้วนกระดาษทิชชู่มานะคะ ให้กล่อง Product เข้ามาใกล้เราที่สุดนะคะ ใครใกล้ที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะสำหรับเกมนี้นะคะ เตรียมลากเสียงด้วยนะทุกคนคำว่าใกล้กว่าโดดเด่นกว่า แล้วลากเสียงคำว่ากว่ายาวนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ กระดาษทิชชู่ขาดไปแล้วนะคะ
อันนี้แปลว่าจบเกมแล้วเหรอครับ
กระดาษทิชชู่ขาดไปแล้วสาม
อันนี้เกมจบไปไหมครับ
สี่
อันนี้มันจบเร็วเกิน
ขาดทุกคน
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนขาดหมดเลยค่ะ สมาชิกทั้งหกท่านนะคะทำยังไงดีคะ เราจะวัดยังไงดีคะ
นี่ไงวัดว่า
อ่ะ
ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใคร
อ่ะเรา
เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ถือว่าเป็นรอบ warm up
เฮ้ยเมื่อ กี้รอบวอร์มครับผม
รอบ warm up รอบ warm up
เอาจริงนะครับ ผมนึกว่ามันจะง่ายกว่านี้นะครับ มันยากมากๆเลยนะครับเนี่ย มันยากครับ
ทีมงานมีมีใครทำได้จริงใช่ไหมคะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราลองดู เมื่อกี้ถือว่า warm warm นะคะ เมื่อกี้ใครที่มี Oppo Reno สิบ Series ห้า จี ถ่าย portrait แบบคูณ น่าจะได้เห็นหน้า PROXIE ตอนที่เล่นเกมแล้วช็อกตอนที่ชูขาดกันไป เพราะว่ารวดเร็วมาก
นึกว่าขาดคนเดียว
รวดเร็วมากจริงๆนะคะ
มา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 
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ใช่ไหมครับทุกคน
warm warm warm
อันนี้ต้อง
นอกจากสิ่งนี้
ถึงตรงคูณสองคูณสองให้ได้ครับ มา
ถึงคูณสองให้ได้เนาะ
เราเปลี่ยนวิธีเล่นเป็นแบบนี้ดีไหม
อ๋อแล้วก็ชนไม่ได้
ให้มวลใกล้กรอบแพ้ใช่ไหมเราต้องดึงมานะ
มา
ใกล้กว่าโดดเด่นกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ โดดเด่นกว่า อุ๊ยอุ๊ยใกล้กว่านิดเดียวเราก็นับนะคะ ใกล้กว่า อุ๊ย มีใครสามารถไหมคะ มีใครสามารถไหมคะ มีเทคนิคไหมคะ
พนุ่มพนุ่มเขาให้ดึงมือถือเขาไม่ได้ดึงทิชชู่
ไอคิว ไอคิว
สุดท้ายแล้วเราก็จะไปใกล้โทรศัพท์ของเราอยู่ดีไง
อ่า
โอ้ผมว่าผมได้เราได้ผู้ชนะแล้ว เราได้ผู้แพ้แล้วด้วยครับตอนนี้
หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทีมงาน อันนี้จะต้องให้ทุกคนช่วยตัดสินแล้วล่ะ รู้สึกว่าทำใจลำบากมากในการประกาศผู้แพ้และผู้ชนะ
หรือจริงๆแล้วเราเป็นผู้แพ้หมดเลยหรือเปล่าครับ
มุย
โอ้ยแต่ของผมใกล้นะ ผมไม่ขาดด้วยนะ
ให้อีกรอบนึงอะทีม Oppo ใจดีนะคะ ให้ทุกคนได้เล่นอีกรอบนึงดีใช่ไหมคะ ทีมงาน ต้องพิสูจน์ให้ดูแล้วล่ะว่าเล่นได้จริง หลังจากที่ได้วอร์มมือไปสองครั้งนะคะ คิดว่ารอบที่สามจะทำได้ไหมคะ PROXIE ค่ะ
รอบที่สามทำได้แน่นอนครับผม
จะรอดูนะ
โชว์ โชกุนออกปากขนาดนี้นะคะ
สายตาทุกคนคือ อาวรณ์มากแบบ PROXIE ได้จะได้ไหมนะครับก่อนว่ารอบนี้เนี่ย น่าจะใกล้ขึ้นมา
ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงอ๋อ
สองเท่าครับ
ใกล้ โอ้โห
เหมือนกับกล้องของ Oppo Reno สิบ Series ห้า จี ครับ
ที่สุดที่สุดจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ใกล้กว่าโดดเด่นกว่านะคะ
พี่มีแบบว่าเทปไหมครับ กาวเทปกาวอะไรเงี้ยครับ
เชื่อว่าดูเกมนี้เสร็จน่าจะมีหลายคนลองกลับไปเล่นที่บ้านอยู่เหมือนกันนะ
ถ้า
ทุกคนต้องลองกลับมาเล่นด้วยนะครับ
อ่าอ่ารอบนี้รอบนี้ พร้อมที่จะใกล้กว่าโดดเด่นกว่าไหมคะ ใครมี Oppo ชูขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ใกล้กว่าโดดเด่นกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ใกล้กว่าโดดเด่นกว่า
ใกล้กว่าโดดเด่นกว่า
อุ้ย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 รอบนี้ตื่นเต้นแล้วโอ้ยโอ้ยของน้องกรณ์นะคะ โอ้ยหมดเวลาค่ะหมดเวลาหมดเวลา ยังไงอะ
ผมว่าผมรู้ทริคนะ
ไม่มีใครอยากหยุดเล่นแล้วอะ
โอ้นู่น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 
พอทำได้แล้ว
คุณขิงอะไร ขิงอะไรนู่น
ทำได้กันเยอะกว่าผมอีก
เป็นการขิงอะไร
เฮ้ยนี่ของใครอ่ะ เฮ้ยเก่งมากน้องชายโอ้โหเฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ไม่เป็นไรเชื่อว่าทุกคนติดใจแหละไหนๆรอบไหนทำได้มามือมันกำลังขึ้นเนาะก็อยากลากมาให้ได้ใกล้ที่สุด
ผมรู้สึกว่าบทจะได้มันก็ได้อย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้ PROXIE หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเคลียร์โต๊ะเนาะผู้แพ้ผู้ชนะยังไงดีเมื่อกี้ใครเห็น